ทุกคนพนมมือตั้งใจนะครับ อาหารทุกครั้งเนี่ยเวลาเราทานเนี่ยเราต้องสำนึกว่า เราไม่สามารถ เตรียมตัวหรือหาอาหารกินเองได้ คุณพ่อคุณแม่ เป็นธุระให้ครูจัดการให้ดังนั้นต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกครั้งเวลาทานอาหาร ทุกคนตั้งใจ นำขอบคุณพร้อมกันครับ เชิญ
อาหารกลางวันวันนี้เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณทุกสิ่ง
คุณพ่อคุณแม่
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ขอขอบพระคุณ ครับ
สองสามเริ่ม
พร้อม
กลางวันวันนี้เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ ขอขอบพระคุณมากครับ
ผิดจนได้ ทุกคนตั้งใจพนมมืออย่าให้ผิดอีกทีนะครับ เชิญได้
อาหารกลางวันวันนี้เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้ ขอขอบพระคุณมาก
ถูกต้องเชิญรับประทานได้ โอ้เกือบไม่ได้ซะแล้ว
ต้นกล้าเรากินด้วย
เชิญครับใช้ช้อนกลางด้วยนะครับลูก
นี่ไงช้อนกลาง ปึ๊บนั่นแหละ ไม่ใช่ช้อนอะแต่มันเป็น
ส้อม
ไม้กลาง
เจอส้อมกลาง